ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับ Friend of Watsons หลิงออม สวัสดีครับ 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 และในโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณนวลพรรณ ชยานา Managing Director Watsons Thailand ให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้ Friend of Watsons พี่หลิงและน้องออมครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับทุกคน วันนี้บรรยากาศโอ้โหครึกครื้นมากเลยนะฮะแฟนๆของ ดังให้กับพี่หลิงและน้องออมครับ นี่นะครับ Friend of Watsons ของเรา อันดับแรกก่อนเลย ให้ทั้งสองสาวทักทายแฟนๆทุกคนอย่างเป็นทางการเชิญได้เลยครับ
สองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าความรัก
เจ้าความรัก
ครับ ครับ ต้องบอกว่าทั้งคู่งานแน่นมากๆเลย เพิ่งจะกลับมาจากฝรั่งเศส
ปารีส
ปารีส โอ้มีคนฝากถามว่าปารีสหวานไหม
หวานค่ะ มาการองหวาน
ต่อ นี่แหละนี่แหละแต่วันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วมามอบความหวานให้กับเจ้าความรักทุกคนที่อยู่ที่งานนี้ของเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ วันนี้ไม่ได้มาธรรมดาเพราะมาในฐานะของ Friend of นี่ล่ะตรงนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มาเป็น Friend of Watsons ครับ
ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากก็ต้องขอบคุณวัตสันนะคะที่เลือกให้เราเป็น Friends of Watsons เพราะว่าจริงๆวัตสันนะเป็นความทรงจำวัยเด็กของหลิงเลยก็ว่าได้เพราะว่าตอนเด็กๆชอบแบบ
ครับ
อ้อนแม่ให้พาเข้าไปในวัตสันแล้วก็ซื้อตุ๊กตาซื้อขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่า โหโตกับวัตสันก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ไหมเพราะข้างในก็คือครบทุกอย่าง